They call me a god. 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 Let's go!
สวัสดีครับผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับ วันนี้ผมมาติดตัว ORA GOODCAT นะครับ ตัวนี้เป็นสี SO Blue สีใหม่เลย ตัวนี้เขาเลือกกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ เอ ห้าร้อย เอส นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องศูนย์ไทยแท้อัปเดตได้นะครับ ตำแหน่งที่ลูกค้าเลือกคือตำแหน่งตรงฝาครอบ A สีดำตัวนี้ ติดแล้วจะไม่รบกวนคนขับเลยนะครับ แล้วก็การติดตั้งใช้ช่อง ยู เอส บี มาตรฐานด้านบนนะครับ จ่ายไฟพอสำหรับกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ เอ ห้าร้อย แล้วก็เก็บสายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งกับเจ้า ORA GOODCAT SO Blue คันนี้กันขั้นตอนเบื้องต้นทำความสะอาดพื้นผิวก่อนที่จะติดกล้องนะครับ เสร็จแล้วเทสระบบกล้องก่อน กล้องใช้งานได้ไหม
ในการจ่ายไฟให้กับตัวกล้อง เจ็ดสิบ ไม เอ ห้าร้อย เอส ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ช่อง ยู เอส บี ที่อยู่ตรงกระจกมองหลังของเจ้า ORA GOODCAT นี่แหละครับ ในการจ่ายไฟให้กับตัวกล้องโดยไม่ต้องดัดแปลงระบบใดๆ
Time to party.
ทีนี้มาดูตำแหน่งที่รถคันนี้เลือกติดตั้งกล้องกันนะครับ กล้องตัวนี้เลือกตำแหน่งติดตั้งตรงฝาครอบ A สีดำเลยของ ORA GOODCAT นะครับ ซึ่งมันเป็นตำแหน่งที่เรียบและสามารถติดตั้งตัวกล้องได้นะครับ ผมเคยบอกไปว่าตัวฝาครอบ A เนี่ย ถ้าเรามีตัวเลือกอื่นเราจะไม่ติดตั้งตรงนี้นะครับ ส่วนรถที่สามารถติดตั้งได้ก็คือฝาครอบที่มันเรียบมันไม่ได้มีรูระบายอากาศนะครับ แต่จะมีข้อเสียนิดหน่อยคือตำแหน่งเนี้ยมันจะให้การกระพือของกล้องมากขึ้นก็คือเวลาที่รถสะเทือนตัวกล้องก็จะบันทึกภาพได้สะเทือนเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับดังนั้นตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ตัวเลือกสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากให้อะไรไปติดที่กระจกเลยหรือติดที่กระจกแล้วมันเกะกะ ติดตั้งตำแหน่งนี้ได้สำหรับเจ้า ORA GOODCAT นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวก บี วาย ดี Dolphin อะไรพวกนี้จะไม่ค่อยแนะนำนะครับ ซึ่งมันเป็นฝาครอบที่มีรูระบายอากาศของตัวโมดูล เอ แดช ด้านหน้าด้านบนนะครับดังนั้นถ้าเราเอาอะไรไปติดเนี่ยมันจะทำให้การระบายความร้อนลดลงสำหรับเจ้าตัวนี้ติดได้สบายๆ
Time to party. Time to party.
ตอนนี้งานในส่วนกล้องหน้าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเดินสายไปยังกล้องด้านหลังและติดกล้องด้านหลังที่ตัวฝาท้ายด้านบน ซึ่งจะอยู่ตำแหน่งตรงกลางของเจ้า ORA GOODCAT คันนี้นะครับ
ส่วนด้านในรถนะครับก็จะเป็นการ เดินสายและก็เก็บสาย นะครับ กล้องหน้าติดอยู่ตรงตำแหน่งกล่อง สีดำนะครับก็คือฝาครอบ ตัวกล้อง เอ แดช หรือกล้องเล็งระยะของรถนั่นแหละครับ
ในส่วนของการติดตั้งกล้องด้านหลังนะครับก็จะเป็นการร้อยสายมาถึงตัวฝาท้ายด้านหลังแล้วก็สายที่เหลือทั้งหมดของตัวกล้องนะครับก็จะลอยขึ้นไปที่ตัวของฝาหลังและเก็บซ่อนไว้ด้านบนนะครับการเก็บซ่อนสายของเจ้า ORA GOODCAT นี่นะครับมันจะอยู่ในฝาครอบของเขาทั้งหมดไม่มีสายใดๆที่โผล่ออกมานะครับส่วนด้านหน้าก็จะแตกต่างออกไปนะครับด้านหน้าคันนี้ใช้การเสียบตรงช่อง ยู เอส บี ด้านบนและเอาสายเข้าท่อไว้ด้านนอกนะครับอันนี้เพื่อประโยชน์ในการใช้งานแล้วก็ตัว ORA GOODCAT นะครับผมได้มีโอกาสเข้าไปที่ศูนย์บริการมาก็ทางศูนย์ไม่ค่อยอยากให้เราแกะฝาครอบสีดำสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็จะมีปัญหาเรื่องการเคลมนู่นนี่นั่นก็เลยเลือกที่จะให้ลูกค้าเดินลอยไว้ด้านนอกสำหรับด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังก็จะเก็บอยู่ในฝาครอบนะครับเพราะสายที่เหลือเก็บไว้ด้านในเลยไม่มีอะไรในฝาครอบด้านหลังนะครับเป็นแค่ชุดที่เขาครอบสายไฟเอาไว้นะครับไม่ให้ดู น่ารำคาญสายตานะครับสำหรับรถรุ่นเล็กนะครับโอกาสที่จะมีฝาครอบพลาสติกด้านหลังเนี่ยน้อยนะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีมาให้มีแค่จุกยางสีดำๆไว้อุดรูมาให้เท่านั้นนะครับ
ตอนนี้นะครับก็ทำการติดตั้งตัวกล้องเจ้า ORA GOODCAT ตัว SoBlue อยู่นะครับด้านนอกฝนเริ่มตกแล้วเราก็ล่นรถเข้ามาในหลังคานะครับ การติดตั้งนะครับก็ติดตั้งแบบมาตรฐานนะครับไม่มีการตัดต่อสายไฟของตัวรถแน่นอน ติดตั้งตัวนี้เรียบร้อยแน่นอนกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ เอ ห้าร้อย เอ ห้าหนึ่งศูนย์ เอ สองร้อย และ เอ แปดหนึ่งศูนย์ สวยๆกับ Aura
Let's party.